มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
วันเกษียณแห่งศักดิ์ศรี คุณความดีที่ยั่งยืน คุณครูประพันธ์ ศรีพิพัฒน์พรกุล ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรประถมศึกษา โรงเรียนวัดบางพลัด ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษา โรงเรียนวัดบวรมงคล ประโยควิชาชีพเทคนิค วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บรรจุแต่งตั้งโรงเรียนละเอียดอุปถัมภ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดบ้านหลวง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศจนถึงปัจจุบัน
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในโอกาสที่ครูจะเกษียณอายุราชการ วันนี้ครูมีเรื่องจะมาพูดคุยกับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เป้าหมายในการเป็นครูของครูนั้น เพื่อพัฒนา นักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ครูเริ่มรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนวัดบ้านหลวง อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านหลวงเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านละแหลม อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบหก ปี รวมแล้วปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นครูทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปี ความประทับใจความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่ครูมีหลายเรื่อง หลายประการ ในส่วนของครู ความภาคภูมิใจก็คือ ได้ รับการเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โดยจัดทำผลงานทางวิชาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการเขียนคำคล้องจอง เหตุผลที่ มีความภาคภูมิใจในผลงานทางวิชาการ เพราะว่าได้นำผลงานดังกล่าว ไปพัฒนานักเรียนให้เกิดองค์ความรู้ตามเป้าหมาย ประการต่อมา ได้รับรางวัลครูดีเด่น ของกลุ่มโรงเรียนแหลมบัว ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาพละศึกษา สำหรับความภาคภูมิใจและความประทับใจในด้านของโรงเรียน และนักเรียนขอแบ่งเป็นสองส่วนคือ วิชาการกับ กีฬา ความภาคภูมิใจในด้านวิชาการ ได้ฝึกซ้อมนักเรียนจนกระทั่งได้เป็นตัวแทน ของเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตสอง ได้ไปแข่งขัน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองโครงงานปิ่นโตคุณธรรม ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การอ่านสำหรับเด็กพิเศษในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับความภาคภูมิใจด้าน กีฬา โรงเรียนได้รับการคัดเลือก ให้เป็นตัวแทน ไปแสดงกิจกรรมกายบริหารแม่ไม้มวยไทย ในงานเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ณ องค์พระปฐมเจดีย์ ประการต่อมา ก็คือได้ฝึกซ้อมนักกีฬาและนำนักกีฬาเข้าแข่งขัน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตสอง และได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเซปักตะกร้อชายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ท้ายนี้ขอขอบคุณขอบใจผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ช่วยกันดูแลนักเรียนทั้งในด้านการเรียนและความประพฤติในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนขอให้นักเรียนทุกคนขยันเรียน ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี คบเพื่อนที่ดี ช่วยเหลืองานบ้าน ช่วยเหลืองานส่วนรวม เพื่อความเจริญก้าวหน้า และความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร